คม
ค่ะข่าวหน้าหนึ่งเช้าวันนี้คุณวิภาวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้มครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เราจะไปดูความคืบหน้านะเกี่ยวกับเหตุถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะคะ เมื่อวานนี้ทางนายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุดังกล่าวณบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะ เอ่อซึ่งเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีทางปลัดกระทรวงคมนาคมนะผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.นะผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ แล้วก็ที่ปรึกษาควบคุมงานเข้าร่วมให้ข้อมูลแล้วก็รายงานความคืบหน้าการแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็เมื่อวานทนายพิพัฒน์เองก็ได้มีการสั่งการให้รฟม.แล้วก็ผู้รับจ้างนะคะเร่งดำเนินการคืนสภาพผิวจราจรนะเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านการจราจรแล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรอบนะคะพร้อมกับกำชับให้ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงนะของโครงสร้างสถานีและอุโมงค์รถไฟฟ้าอย่างละเอียดนะคะรวมถึงตรวจสอบพื้นที่การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนะข่าวที่เกี่ยวเนื่องกันนะทางท่านผบตรก็เผยรอคณะกรรมการนะเรื่องของการเคาะสน.สามเสนแห่งใหม่ค่ะจะทุบหรือจะซ่อมนะคะจัดหาที่พักให้กับข้าราชการตำรวจสามแห่งด้วยกันนะเมื่อวานช่วงบ่ายประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะพร้อมด้วยทางพลตำรวจโทสยามบุญสมนะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเมื่อวานมี ประชุมกันที่สน.สามเสนชั่วคราวนะพร้อมทั้งไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจข้าราชการตำรวจสน.สามเสนที่เข้ามาพักอาศัยนะคะในสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยก่อนจะออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวานในที่ประชุมค่ะมีวาระการประชุมทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะก็คือเรื่องของการดูแลการจราจรนะการดูแลที่พักอาศัยของข้าราชการตำรวจสน.สามเสนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เรื่องการสอบสวนซึ่งจะร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะส่วนความเสียหายของสน.สามเสนและแฟลตตำรวจนั้นนะเบื้องต้นได้มีการประชุมร่วมกันกับหลายหน่วยงานเพื่อหาข้อสรุปค่ะโดยสน.สามเสนใหม่เนี่ยได้มีการส่งมอบงานงวดสุดท้ายแล้วนะกับผู้รับเหมา ตนก็ได้มีการเซ็นรับให้เป็นทรัพย์สินของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพราะที่ผ่านมากระบวนการก่อสร้างถูกต้องเป็นไปตามระเบียบนะมีมูลค่ามากกว่า สี่สิบ ล้านบาท ตอนนี้อยู่ระหว่างจัดหาครุภัณฑ์ก่อนที่จะมีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะแต่เมื่อเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นเนี่ยทำให้เสาเข็มที่ค้ำยันอาคาร ขาดไปสามต้นนะแล้วก็มีดินสไลด์ออกมา สิบห้า เมตรจาก ยี่สิบ เมตรนะคะของความยาวตัวอาคาร อีกทั้งยังมีเสาไฟฟ้าล้มนะฟาดใส่ตัวอาคารทำให้ได้รับความเสียหาย รวมทั้งชั้นใต้ดินของแฟลตตำรวจเนี่ยก็มีดินสไลด์เข้ามาในพื้นที่เช่นเดียวกันนะโดยรายละเอียดทั้งหมดจะให้สภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเป็นผู้ประเมินตรวจสอบค่ะสำหรับผู้รับผิดชอบนะก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวแทนของรฟม.แล้วนะทางด้านรฟม.ก็ยืนยันว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ระยะเวลาเนี่ยยังไม่สามารถกำหนดได้นะคะรวมทั้งการที่ข้าราชการตำรวจจะกลับมาพักอาศัยอยู่ในแฟลตที่เดิมนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้ค่ะ
ค่ะ ดูคุณนพรัตน์ยุบลพันธ์ลืม อันนี้ บอกว่าผู้โดยสาร ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่รถของคุณนพรัตน์ยุบลพันธ์แท็กซี่เขียวเหลืองหนึ่งมมคควาย ห้าแปดสามห้านะคะเป็นโทรศัพท์มือถือ ตัวเครื่องสีดำใส่เคสสีขาว คาดว่าน่าจะเป็นของผู้โดยสารที่รับมาจากเอกมัยไปส่งซอยพระรามสองที่ห้าสิบตอนตีสี่ ขอสงวนยี่ห้อนะคะโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ใครลืมไว้บนรถแท็กซี่เขียวเหลืองหนึ่งมมคควายห้าแปดสามห้า นะคะตัวเครื่องสีดำใส่เคสสีขาว คุณนพรัตน์โชเฟอร์ที่บอกว่าน่าจะเป็นของผู้โดยสารที่รับมาจากเอกมัยไปส่งซอยพระรามสองที่ห้าสิบตอนตอนตีสี่ เจ้าของติดต่อรับคืนได้เลยผ่านหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกสี่สี่นะคะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวของกรมทางหลวงชนบทนะคะเมื่อวานเผยถนนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะผ่านได้ สิบสาม สายทางผ่านไม่ได้ ห้า สายทางด้วยกันนะพร้อมระดมกำลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนติดตามสถานการณ์น้ำท่วมต่อเนื่องนะแล้วก็บริหารจัดการเส้นทางจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้กับประชาชนนะคะเมื่อวานนี้สำนักบำรุงทางกรมทางหลวงได้รายงานสายทางที่ได้รับผลกระทบในปัจจุบันรวมทั้งสิ้นเนี่ยใน สิบสอง จังหวัดนะแบ่งเป็นสามารถสัญจรผ่านได้ ห้า สายทาง แล้วก็สัญจรผ่าน อ่า สัญจรผ่านไม่ได้เนี่ย ห้า สายทาง แล้วก็สัญจรผ่านได้เนี่ย สิบสาม สายทางค่ะ คราวนี้เราไปดู ห้า สายทางนะที่ผ่านไม่ได้นะคุณผู้ฟัง อ่า อันแรกเนี่ยเป็นสะพานบ้านป่าปุนะคะอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะคะแล้วก็อันที่สองเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ นะหลักกิโลเมตรที่ศูนย์บวกสี่แปดห้าถึงหนึ่งบวกหนึ่งแปดห้านะคะแล้วก็ถนนทางหลวงชนบทสายกสสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งในแยกทางหลวงสองสองเก้าหนึ่งหลักกิโลเมตรที่สามสิบสี่บวกเจ็ดร้อยในพื้นที่บ้านโคกกลางอำเภอนาคูนะเต่างอยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะหลักกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อย ถึง สิบเอ็ดบวกสามร้อย แล้วก็อันที่สี่ก็คือถนนทางหลวงชนบทสายนวสาม หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ แยกทางหลวงหนึ่งหนึ่งเจ็ด หลักกิโลเมตรที่ สิบหกบวกหนึ่งห้าศูนย์ อยู่บ้านเนิน อำเภอเก้าเลี้ยว ณ ชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ หลักกิโลเมตรที่ แปดบวกหนึ่งร้อย ถึง สิบเอ็ดบวกศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็สายที่ห้า สายสุดท้ายนะคะ อ่า สะพานบางเคียน สายนวศูนย์หนึ่งเจ็ด อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ หลักกิโลเมตรที่ แปดบวกหนึ่งร้อย ถึง สิบเอ็ดบวกศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ
คุณวีรพลส่งข่าวรถจอดเสียมาตั้งแต่ตอนตีห้ากับยี่สิบสี่นาทีรถประจำทางจอดเสีย ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบหนึ่ง ถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบหนึ่งมาจากแยกคลองตันก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองแสนแสบเล็กน้อยอยู่ช่องกลาง ถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบหนึ่งนะคะมาจากแยกคลองตัน กำลังจะขึ้นสะพานข้าม คลองสามเสนเอ่อคลองแสนแสบขออภัยค่ะก็ปรากฏว่ามีรถจอดเสียอยู่เป็นรถประจำทางอยู่ช่องกลางนะคะ
แล้วก็ไปต่อกันที่เมื่อวานช่วงบ่ายนะเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีมีเหตุทำคลอดฉุกเฉินที่แยกการเรือนราชวิถีนะคะ คนขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ยมีการโทรเข้ามาแจ้งที่สวพเก้าหนึ่งนะหมายเลขโทรฟรีหนึ่งหกสี่สี่ค่ะ ขออำนวยความสะดวกเส้นทางนำหญิงท้องใกล้คลอดนำส่งโรงพยาบาล ระหว่างที่โทรเข้ามาเนี่ยทารกคลอดออกมาแล้วคุณผู้ฟังนะอยู่บนถนนราชวิถีตรงแยกการเรือนนะคะ ทีมงานก็ประสานกองบังคับการตำรวจจราจรนะบกศูนย์สอง ศูนย์เอราวัณ รวมไปถึงหน่วยงานสนับสนุนสน.สามเสนนะแล้วก็ตำรวจโครงการพระราชดำรินะทางตำรวจจราจรสน.สามเสนกับตำรวจโครงการพระราชดำริเนี่ยพอถึงแยกการเรือนถนนราชวิถีนะคะ ช่วยทำคลอดฉุกเฉินกลางถนนนะโดยทั้งคุณแม่ที่เป็นชาวเมียนมาแล้วก็เด็กทารกเพศหญิงปลอดภัยค่ะ ก็นำส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาลอย่างปลอดภัยนะคะ
คุณอุไรวันแจ้งอุบัติเหตุตอนห้านาฬิกาปากซอยพึ่งมี ห้าสิบทับยี่สิบสี่ จักรยานยนต์ชนรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยว ดูแล้วไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะอยู่ช่องทางด้านซ้าย นะรถจักรยานยนต์ชนรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยว นะไม่มีคนเจ็บนะคะอยู่ช่องทางด้านซ้าย ปากซอยพึ่งมีห้าสิบทับยี่สิบสี่ คุณอรวรรณคุณอุไรวรรณเป็นผู้แจ้งเข้ามานะคะ
แล้วก็ไปต่อที่เหตุเพลิงไหม้เป็นอาคารร้างค่ะ
เชิญต่อค่ะ
เมื่อวานอยู่ในพื้นที่เขตบางรักนะ ถนนเจริญกรุงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปที่เกิดเหตุเป็นเจ้าที่สถานีดับเพลิงกู้ภัยบางรักนะ พอถึงที่เกิดเหตุลักษณะเป็นอาคารร้างสามชั้นนะ ระหว่างการดำเนินการนะคะ แล้วก็ทางเจ้าที่เนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบภายในนะเป็นเพลิงลุกไหม้กองขยะคุณผู้ฟังบริเวณชั้นสอง ทางเจ้าที่ก็ใช้น้ำดับนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสามารถคุมเพลิงจนเพลิงสงบนะ รายละเอียดก็น่าจะอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปนะคะ
มีลืมกระเป๋าเดินทาง นะคะ ลืมกระเป๋าเดินทาง สองใบเป็นสีเทา และเป็นสีครีม ขึ้นแท็กซี่ สีเขียวเหลือง จำตัวเลขได้คือ สองแปดเจ็ด ขึ้นจากรังสิตมาลงลาดพร้าวเจ็ดสิบแปด ตอน หกโมงยี่สิบนาทีวันนี้ นะคะ กระเป๋าเดินทาง แบบมีล้อลากสองใบ สีเทาหนึ่งใบแล้วก็สีเหลืองอีก สีครีมอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ภายในก็มีเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัว ลืมไว้บนรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมวดอักษรจำไม่ได้ แต่ว่าตัวเลขคือ สองแปดเจ็ดหก ขึ้นจากรังสิตมาลง ลาดพร้าวเจ็ดสิบแปด นะคะ เวลาประมาณ หกนาฬิกาวันนี้ คุณเอสซี่ช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ
แล้วก็ไปดูต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นอุบัติเหตุใหญ่นะ รถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกน้ำแข็งนะริมถนนบ้านห้วยยางยาว เจ็บหนักสามรายเป็นเด็กนักเรียนค่ะ เมื่อวานช่วงเที่ยงทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าปู่ นะได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะส่งน้ำแข็งมีผู้บาดเจ็บหลายรายนะคะ บริเวณถนนบ้านห้วยยางยาวในพื้นที่อำเภอห้วยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอรถจักรยานยนต์ขาวแดงป้ายทะเบียนกรุงเทพลักษณะชนกับรถกระบะสีเทาป้ายทะเบียนขอนแก่นนะคะใกล้กันก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนสามรายด้วยกันเป็นเด็กนักเรียนชายอายุประมาณ สิบสาม ปีนะคะขี่ซ้อนท้ายกันมาได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสทั้งหมดค่ะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับหน่วยแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลห้วยเม็ก ได้เข้าปฐมพยาบาลเร่งด่วนก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยเม็กนะคะส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของสภ.ห้วยเม็กค่ะ
วันที่สองตุลา เดือนหน้านะคะ ก็จะมี งานแห่ประเพณีวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกศรีลม เป็นงานนวราตรี พิธีแห่ประเพณีพระศรีมหาอุมาเทวี วันที่สองตุลา เป็นวันธรรมดานะคะ คุณผู้ฟัง ปิดเส้นทาง ถนนสีลม ถนนนราธิวาส ราชนครินทร์ ถนนสาทรเหนือ ถนนสุรศักดิ์ จะปิดเป็นช่วงๆไป แล้วก็ต่างกันช่วงเวลาด้วย แต่ ดูแล้วปิดเปิด ตีสี่ ปิดตั้งแต่ช่วงเย็น สิบหกนาฬิกา ไปเปิดเอาตีสี่ นะคะ ถนนสีลม ตั้งแต่แยกนารารมณ์ถึงแยกสุรศักดิ์ สี่โมงเย็นถึงตีสี่ นะคะ แล้วก็ถนนสาทรเหนือจากแยกสาทรถึงแยกนรินทร์ อันนี้ปิดหนึ่งทุ่มถึงตีสี่ ถนนสุรศักดิ์ปิด สี่โมงเย็นถึงตีสี่ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ขาเข้า มาถึงแยกนารารมณ์ไปแยกนารารมณ์ แยกนรินทร์แล้วไปแยกนารารมณ์นะคะ ปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีสอง ก็ห้าเส้นทาง กรณีที่มีการปิดการจราจร งานนวราตรี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเพณี แห่ พระศรีอุมาเทวี หรือว่าวัดแขกสีลม ประชาชนจะหลั่งไหลมาทุก ทั่วประเทศค่ะคุณผู้ฟัง อ่า คนจะเยอะมากค่ะ เป็นข้อมูล แล้ววันที่ สอง ตุลาคมนี้ก็ไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม แจ้งให้ทราบล่วงหน้า แล้วก็วางแผนการเดินทางนะคะ
แล้วก็ไปดูข่าวทีมสัตวแพทย์นะคะ เร่งการ อ่า ทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายของเจ้าข้าวต้มอะนะคะ ลูกช้างป่าที่พลัดหลง เมื่อวานนี้ทางหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากและศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก สัตวแพทย์หญิงณัฐนนท์ ปานเพชรนะคะ ก็ออกมาเผยถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าช่วยเหลือข้าวต้มลูกช้างป่าเพศเมียอายุ สาม วันค่ะ พลัดหลงจากฝูงในพื้นที่ป่าอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ก็นำตัวมาดูแลที่ ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวาก ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากนะคะ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขา เอ่อ นำข้าวต้มมาดูแลนะคะ ก็ปรากฏว่ามีอาการคงตัว สามารถกินนมได้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ก็แสดงให้เห็นถึงการตอบสนองต่อการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าจากการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดเนี่ย คณะสัตวแพทย์เนี่ยลงความเห็นว่าข้าวต้มเนี่ยมีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดของกลุ่มเส้นเอ็นที่ทำหน้าที่งอข้อขาหน้านะคะ ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้ไม่บ่อยในลูกช้าง แต่ว่าทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ได้ร่วมกันวางแผนการรักษาอย่างเป็นระบบ โดยจะเน้นการทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งรวมถึงการใช้เครื่องมืออัลตราซาวด์บำบัด ทำหัตถการยืดเหยียดข้อต่อนะคะ ใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งทั้งหมดก็มีเป้าหมายเพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ให้ลูกช้างเนี่ยกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แล้วเมื่อวานก็มีความน่ารักของทางสวนนงนุชด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากได้ยินข่าวของข้าวต้มเนี่ย สวนนงนุชเขาก็ส่ง นมนะคุณผู้ฟัง เป็นนมน้ำนมทองคำเหลวอะค่ะ ซึ่งเปี่ยมไปด้วยสารอาหารแล้วก็ภูมิคุ้มกันมหาศาล เหมือนขุมทรัพย์ลับค่าของ ของลูกช้างอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้กินนมอันเนี้ย เขาก็จะเสริมสร้างความแข็งแรง แล้วก็โอกาสรอดชีวิตของลูกช้างเนี่ยก็มีมากขึ้น มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ได้ทานด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาทองคำของเขา เพราะฉะนั้นก็เป็นทางน้ำใจของทางสวนนงนุชที่เห็นข่าวแล้วไม่นิ่งดูดายนะคะ ก็นำน้ำนมมาให้กับข้าวต้มด้วยค่ะ
ก็ ข้าวต้มนี่จริง ๆ แล้วเป็นลูกช้างป่านะ แต่คลอดออกมาแล้วแม่ทิ้ง ไม่รู้ว่าเห็นลูก ผิดปกติหรือเปล่า พิการอะไรหรือเปล่า ทิ้งไม่เลี้ยง ก็เลยนำมา รักษาตัวมาบริบาล มาดูแลที่บึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อ่า ก็ส่งกำลังใจให้น้องข้าวต้มได้มีชีวิตอยู่ยืนยาวต่อไปนะคะ ค่ะ ไปต่อค่ะ คุณวิภาวรรณ
แล้วก็ไปต่อเรื่องที่ตำรวจ สภ.รัตนาธิเบศร์ค่ะ เขาไปรวบแก๊งลักรถจักรยานยนต์ เขาก็มีการสารภาพกันบอกว่าทำเป็นอาชีพส่งขายทางโซเชียลนะคะที่จังหวัดนนทบุรี เมื่อวาน สภ.รัตนาธิเบศร์ไปจับกุมนายเอ อายุ สี่สิบสาม ปี นายน อายุ สี่สิบ ปี นายท อายุ ยี่สิบ ปี พร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดง หนึ่ง คันนะ จักรยานยนต์ จี พี เอ็กซ์ สีดำ หนึ่ง คัน แล้วก็มีการตรวจยึดนะรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจำนวน สี่ คันมาตรวจสอบ เนื่องจากไม่มีเอกสารการครอบครองรถนะคะ จับกุมได้ที่บ้านหลังหนึ่งนะเป็นหมู่บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีค่ะ สืบเนื่องมาจาก ยี่สิบเอ็ด กันยายน คุณผู้ฟังมีผู้เสียหายเป็นคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเข้าแจ้งความกับทางสภ.รัตนาธิเบศร์ค่ะ บอกว่ารถจักรยานยนต์ของตน แล้วก็รถจักรยานยนต์ จี พี เอ็กซ์ ของนายจ้างอีกหนึ่งคันเนี่ยหายไปรวม สอง คัน เหตุเกิดที่ซอยทานสำริด ยี่สิบแปด ตำบลท่าทราย นนทบุรี หลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนก็ได้มีการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะ ก็พบว่ามีคนร้ายเป็นชาย สาม คน สวมเสื้อแบบมีฮู้ดคลุมหัวปิดบังใบหน้าค่ะ ขับรถกระบะมาจอดฝั่งตรงข้ามแคมป์คนงานก่อสร้าง แล้วก่อนที่ทั้งสามคนเนี่ยจะช่วยกันเข็นรถจักรยานยนต์ สอง คัน ยกขึ้นท้ายกระบะ แล้วก็ขับหลบหนีไปอะนะคะ ต่อมาทางตำรวจเนี่ยก็สืบทราบว่า หนึ่งในสามคนร้ายเนี่ยคือนายเอนะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ทางสภ.รัตนาธิเบศร์เนี่ยเขาจับกุมข้อหาจำหน่ายยาบ้า ร้อย เม็ด เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วอ่ะ อยู่ระหว่างการประกันตัว จึงได้ติดตามไปจับกุมได้ที่บ้านนายเอที่จังหวัดปทุมธานีพร้อมของกลาง และตัวนายเอเองก็ให้การรับสารภาพนะบอกว่าตนทำอาชีพซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสองนะ โดยไปซื้อรถมาซ่อมแล้วก็โพสต์ขายตามโซเชียลค่ะ วันเกิดเหตุเนี่ยนายนกับนายทโทรศัพท์มาบอกว่าไปเจอจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้นะ ตนจึงขับรถมายกรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันไปเอาไปไว้ที่บ้าน ท้ายที่สุดก็มาโดนตำรวจจับกุมนะคะ
กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงานสถานการณ์ระดับน้ำในพื้นที่อำเภอหล่มสัก แม่น้ำป่าสักและสถานีตำบลตาลเดี่ยว นะคะ ระดับน้ำอยู่ที่ แปดจุดหกเก้า เมตร ขึ้นจาก ขึ้นมาอีก เจ็ด เซนติเมตร และแนวโน้มระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้จะติดตามและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ต่อไป แม่น้ำป่าสักนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางคืน เมื่อคืนนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณวิภาวรรณ
ก็ไปดูข่าวสุดท้ายค่ะ เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนเมืองภูเก็ตนะภายใต้การสั่งการของพันตำรวจเอกชาตรีชูแก้วนะผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ตนะคะ มีการประสานตำรวจหลายหน่วยงานที่สนามบินสุวรรณภูมิให้เฝ้าสังเกตชายอายุ ยี่สิบสาม ปีสัญชาติรัสเซียคุณผู้ฟังซึ่งเป็นชายต้องสงสัย เขาไปปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลอะนะคะ แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมเข้าข่ายอนาจารบนท้ายรถกระบะค่ะ โดยชุดสืบสวนเนี่ยเขาก็แกะรอยจนกระทั่งทราบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเดินทางออกจากสนามบินจังหวัดภูเก็ตและลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตม.นะคะ ได้พบตัวชายคนดังกล่าวที่สนามบินสุวรรณภูมิ จึงได้ตรวจสอบซักถามก่อนพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายและอยู่ระหว่างนำตัวมายังสภ.เมืองภูเก็ตนะคะ แล้วก็ทางสภ.เมืองภูเก็ตเนี่ยมีการเสนอตม.พิจารณาเพิกถอนวีซ่าพร้อมขึ้นบัญชีต้องห้ามไม่ให้เข้ามาในราชอาณาจักรไทยอีกค่ะ
ค่ะ นี่คือทั้งหมดของหน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นมาให้กับใจชนะ FM เก้าหนึ่ง Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ช่วงเวลาสั้น ๆ ในแต่ละวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตื่นมาให้กับใจตนะ เราแบ่งปันกันนะคะ วันนี้จะชวนคุยเรื่องนี้ เรื่องที่การช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าที่ชอบ ที่ชอบ ไปที่ชอบ ที่ชอบ อะไร ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย คำพูดคำนี้มันลึกซึ้งกว่า ที่ชอบ ที่ คือเราชอบไปตรงนี้นะ เราชอบไปดูภูเขา เราชอบไปเที่ยวประเทศนี้ เราชอบไปเที่ยวทะเล ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น แต่คำว่าที่ชอบ ที่ชอบ มีความถูกต้อง ความดี ความงดงาม ความบุญอยู่ในนั้นน่ะ ความที่คนทำในสิ่งที่ ต้องงดงาม เป็นความดี นี่คือที่ชอบ ชอบ ในทางที่ชอบ ที่ชอบ ไปสู่ที่ชอบ ที่ชอบ ทำอะไรที่ชอบ ที่ชอบเนี่ย มีอยู่คำพูดหนึ่ง อืม นะคะ สอนหนึ่งอะ เป็นบุญ เป็น ความดี นั่นก็คือ ขวนขวายช่วยเหลือคนให้ทำสิ่งที่ชอบ ค่ะ ถ้าพูดอย่างงี้ปั๊บเนี่ย บางคน โอ้ เราเนี่ยชอบไปดริงก์ ไปดริงก์ <chuckles> หรือไป ชอบไป เอ่อ ขับรถเร็ว อืม ประมาท เนี่ยชอบอะไรที่มันแบบหวาดเสียว ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอันตรายต่อใครก็ไม่เป็นไร เราชอบ อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ใช่ที่ชอบ ที่ชอบจริงนะ เพราะมันเบียดเบียนคนอื่นค่ะ ที่ชอบ ที่ชอบ ที่ชอบเนี่ย ในที่เนี้ยหมายถึงความดี ความงาม ความถูกต้องเหมาะสม โดยสังเขปนะคะ ต่างหาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เราไปช่วยเขาให้เขาทำดีอะ อันเนี้ยมันใช่ สิ่งที่เขาทำมันเป็นความดี มันเป็นบุญ มันเป็นกุศล อันเนี้ยใช่ ที่ชอบนะคะ อันเนี้ยเป็นความดีของเราด้วย มีใครก็ตามที่เขา เขาอยากจะทำ เออ สงสารเห็นใจคนที่อยู่ชายแดนจังเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอคุณพยาบาลต้อง คอยระแวดระวังภัย อยากจะได้บังเกอร์นะ เราก็รวบรวม เงินกันคนละเล็กละน้อย เพื่อที่จะไปสมทบทุนสร้างบังเกอร์ให้กับโรงพยาบาลชายแดน อันเนี้ย คนเนี้ยเขากำลังสมทบทุนแหละ แล้วก็กำลังเก็บหอมรอมริบแหละ ชวนคนโน้นคนเนี้ย เราก็ช่วยเขาด้วย อันเนี้ยคือสิ่งที่ชอบ นะคะ ทำในสิ่งที่ชอบ ขวนขวายช่วยเหลือในสิ่งที่ชอบ อืม อันเนี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน หรือ อะ เรื่องของการ เนี่ยที่เราพูดกันมา การแบ่งปัน การรักษาศีลนะคะ การพัฒนาจิตใจ การน้อมถ่อมตน สมมุติ สี่ ข้อที่ผ่านมา สี่ วันที่ผ่านมาด้วยนะคะ มีใครคนหนึ่งเขากำลังทำสิ่งนี้ ใดคนหนึ่งกำลังทำสิ่งนี้ แล้วเราส่งเขาให้เขาได้ทำยิ่ง ๆ ขึ้น อันนี้แหละคือที่ชอบ <chuckles> ช่วยเหลือในสิ่งที่ชอบ ขวนขวายช่วยเหลือในการกระทำที่ชอบ อันนี้แหละค่ะคือที่ชอบนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้คนเราในสังคม ที่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ การที่เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มันก็ต้องมี เหนี่ยวยึดใจ ยึดโยงจิตใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคำสอนของทุกศาสนา สอนให้เราร่วมกันอย่างมีความสุข รักษาตนด้วยการเสพธรรมะ ด้วยการเจริญธรรมะ ด้วยการทำให้มากซึ่งธรรมะ รักษาผู้อื่นด้วยการอดทน ด้วยการไม่เบียดเบียน ด้วยเมตตาจิต ด้วยความรักใคร่เอ็นดู นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ชอบ ที่ชอบ ไม่ว่าเราไม่ว่าเขา ก็ล้วนทำสิ่งที่ชอบ แล้วผลที่ได้รับก็คือความดีงาม บุญนะคะ ที่จะเป็นเสบียงให้เราอยู่ในโลกนี้ ในสังคมนี้อย่างมีความสุขสวยงาม เราทุกคนต่างก็เป็นผู้มาเยือน ทำสิ่งที่ดีไว้ กายของเราได้มาแล้ว มันก็เสื่อมสลายหายไปในที่สุด ใจเนี่ยมันยังไปต่อ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาจิตใจให้ดี ๆ เพื่อจะต่อ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อแบบไหนด้วยนะคะ วันนี้ตื่นมาให้ต้องลาค่ะ ตื่นมาให้กับใจตนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ